สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะจ้า
สำหรับมื้อนี้เมได้เมนูผัดเผ็ดหมูใส่มะเขือผัดง่ายๆกินง่ายๆจ้า
จ้า
ก่อนอื่นเมก็ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันไปหน่อยนึงจ้า ถ้าอาหารแบบผัดเผ็ดแบบนี้ต้องเครื่องแกงใต้เท่านั้นเด้อพี่น้องมันจั่งสิแซ่บที่เมเคยบอกผัดเผ็ดเมสิบ่ใส่พริกแกงผัดเผ็ดจ้า
อย่างจ้า
ถ้าผัดเผ็ดเมสิใส่เป็นพริกแกงแกงพริกนะพี่น้องมันจั่งเผ็ดถึงใจจ้า จากนั้นเมก็สิใส่กะปิลงไปผัดนำกันจ้า
จ้า
ผัดส่วนผสมทุกอย่างนะคะให้หอมนะคะผัดไปเรื่อยๆแบบนี้ละจ้า
เฮา
ไฟก็บ่ต้องแรงปานใดจ้า เดี๋ยวเครื่องแกงมันสิไหม้เนาะค่ะเนาะ ผัดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยทุกคน มันสิได้ความแบบว่าหอมแบบเครื่องแกงสมุนไพรที่เขาใส่ในเครื่องแกงนะคะพริกแกงใต้นี่บอกเลยค่ะจัดจ้านแน่นอนจ้าทุกคนเห็นบ่จ้ากระทะแบบว่าก็เริ่มมีความไหม้แหน่จักหน่อยนะจ๊ะ หลังจากนั้นนะคะเฮาก็สิเอาหมูลงไปใส่เลยจ้า บอกเลยค่ะตอนนี้แสบจมูกแฮงหลายจ้า
จ้า
ตอนนี้บ่รู้ว่ากลิ่นไหม้หรือว่ากลิ่นหอมละจ้าทุกคน เอาหมูสามชั้นที่หั่นลงไปใส่ได้เลยจ้าสามชั้นชิ้นนี้นะคะ
หมูเมกะ
เป็นหมูสามชั้นพันปีจ้า อยู่ในตู้เย็นโดนแล้ว
หลังจาก
เอาหมูลงไปเมก็สิหยอดน้ำใส่หน่อยนึงจ้าสิซอยให้หมูนะคะ
เพื่อเรา
มีความนุ่มนะคะบ่แห้งกระด้างแข็งจ้า แล้วเมก็สิผัดไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนหมูสุกเด้อจ้า หลังจากที่ผัดไปเรื่อยๆก็มาปรุงรสกันเลยจ้า เมก็สิปรุงด้วยผงนัวนะคะหน่อยนึงจ้า หลังจากนั้นเมก็สิใส่เป็นน้ำตาลจ้า
จ้า
ถ้าผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อจ้า แต่ว่าเมคิดว่าถ้าใส่น้ำตาลไปตัดรสชาติจะกลมกล่อมที่สุดละจ้า ต่อมาเมย์ก็สิเติมนะคะ ใส่ผงปรุงรสหน่อยหนึ่งจ้า บ่กล้าใส่หลายเด้อพี่น้อง
จ้า
เมย์ก็สิใส่หน่อยเดียวจ้า เราสามารถมาปรุงทีหลังได้จ้า เดี๋ยวมันสิเค็มเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นเมย์ก็สิใส่เป็นมะเขือเปราะลงไปเลยจ้า เมย์เป็นคนมักมะเขือเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่จ้า จัดไปตามที่เจ้าของมักกันเลยจ้า เมย์สิบ่ค่อยมักแบบว่าน้ำหลายเด้อค่ะ
จ้า
เมย์ก็สิมักแบบว่ามีอันน้ำน้อยๆนะคะ แบบนี้นะคะ เวลาผัดแบบผัดเผ็ดจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็แล้วแต่ความชอบความชื่นชอบของแต่ละบุคคลเด้อจ้า ถ้าผู้ใดมักน้ำก็ใส่น้ำลงไปได้ แต่ว่าเมย์ว่าขนาดนี้เมย์โอเคแล้วจ้า เมื่อกี้เมย์ซิมเบิ่งเนาะจ้า รสชาติจืดไปหน่อยหนึ่ง เมย์ก็สิเติมผงปรุงรสเพิ่มหน่อยหนึ่งจ้า มะเขือก็สิได้ละจ้า ตามที่เราชอบละจ้า สิบ่ได้มักเละปานใด แล้วก็โรยใบมะกรูดใส่จ้า แล้วก็ผัดต่ออีกนิดนึงจ้ะใบมะกรูดเพิ่นสุก
ให้ทุกคน
แล้วก็ไอ้ให้เพิ่นสุกจักหน่อย แล้วก็ให้มันมีกลิ่นหอมนะจ้า ก็ผัดไปแบบนี้นะคะ เมย์สิมักขนาดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดมักแบบว่ามีน้ำแหน่จักหน่อยก็เติมน้ำเข้าไปก็ได้อีกจ้า เติมน้ำแล้วก็ปรุงรสเพิ่มเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าอันนี้รสชาติโอเคแล้วจ้า แล้วก็น้ำแบบคลุกคลิกคลุกคลิกแบบนี้นะคะ ก็บ่ได้แห้งแรงแล้วก็ข้าวสวยแซ่บๆกินกับไข่เจียวพี่น้อง
ตักราด
แซ่บบักอย่างคักเลยสำหรับคลิปนี้เมย์ก็ขอลาไปก่อน
ค่ะ
กราบขอบพระคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เมย์แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ